สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะผมอาจารย์แบงค์จากเพจตามผมลงทุนแล้วก็ช่อง YouTube ตามผมลงทุนเนาะวันนี้มาประชาสัมพันธ์นะฮะสำหรับคนที่สนใจอยากจะเข้ามาในกลุ่มไลน์ของคนเปิดพอร์ตเนาะเพราะตอนนี้รุ่น สิบเอ็ด ผมปิดรับเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ รุ่น สิบเอ็ด ก็คือจะมีไลฟ์ให้นะก็จะมีแชร์แผนหุ้นประจำวันอะไรให้ด้วยแล้วก็แผน ที เฟก เนาะส่วนคนที่เข้ามาในกลุ่มไลน์คนเปิดพอร์ตเนาะก็คือเราจะมีกลุ่มสำหรับ วางแผนการเทรดในการเทรดทองคำแล้วก็จะเป็นแผน บี ที ซี จากอาจารย์พีทเนาะกลุ่มเหรียญเนี่ย <coughs> อาจารย์พีทจะเป็นคน ทำแผนการเทรดให้เนาะผมจะมี ทำแผนการเทรดตัวทองคำให้ก็คือแผนรอบกลางวันแล้วก็อัปเดตในช่วงแผนรอบเย็นก็จะเป็นไลฟ์กับกลุ่มนักเรียนแล้วก็ส่งคลิปมาให้ในในไลน์กลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะ ทั้งหมดจะเป็นคลิปที่ผมส่งเข้าไปเนาะก็เราก็สามารถที่จะเปิดคลิปแล้วก็มาฟังไอเดียในการวางแผนการเทรดประจำวันได้สำหรับในช่อง YouTube ผมจะอัปเดตแค่ครั้งเดียวแล้วก็จะเป็นแผนที่ delay เนาะส่วนใครที่สนใจอยากจะเข้ามาในไลน์กลุ่มเนาะก็สามารถที่จะกดคลิกลิงก์เข้ามาได้ตามคลิปตรงอ่าคลิปตรงนี้เนาะแล้วก็ อ่าจะมีเนี่ย อ่ากดกดเพิ่มเติมตรงนี้มาจะมีลิงก์ในการกดตรงนี้เนาะก็คืออ่าเปิดพอร์ตอ่า XM by อาจารย์แบงค์ตรงนี้เนาะจากเพจตามผมลงทุนแล้วก็อ่าสำหรับคนที่กดปุ๊บนี่จะมีรหัสพันธมิตรให้ด้วยเนาะคนที่ยังไม่มีพอร์ตก็คือสามารถที่จะเปิดตรงนี้ได้เลยอ่ะกดกดตรงนี้คลิกใส่ข้อมูลเข้ามาแล้วก็กดรหัสพันธมิตรตรงนี้เนาะรหัสพันธมิตรก็คือหาได้จากตรงนี้เลย เค ที อาร์ ตรงนี้เนาะ KTRJ สาม อ่ะก็จะเข้ามาในอ่า ไอ บี ของช่องทำอ่าของช่องตามผมลงทุนอ่าส่วนใครที่เปิดพอร์ตเข้ามาเรียบร้อยแล้วหรือคนที่จะเปิดพอร์ตเพิ่มเติมสำหรับคนที่มีพอร์ตอยู่แล้วก็คือคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เนาะได้เลขพอร์ตมาเรียบร้อยแล้วก็คือกดเข้ามา คลิกลิงก์คลิกตรงนี้เข้ามาเนาะก็คือกด add ไลน์ผมเข้ามาเนาะก็คือ B A E W A N G B A N K อ่าพอได้เลขพอร์ตแล้วก็คือแจ้งเข้ามาในอ่าในไลน์ไลน์ประจำตัวของผมเนาะก็อ่าผมก็จะให้ทางแอดมินเนี่ยเป็นคนเช็คให้ว่าเออเข้าเงื่อนไขของทางช่องหรือเปล่าอ่าแล้วก็ เงื่อนไขในการเข้าในไลน์กลุ่มเนาะก็ ทุกๆหนึ่งเดือนทุกๆเดือนเนาะก็ให้มีออเดอร์อย่างน้อยแค่หนึ่งออเดอร์ก็พอแล้วพอแล้วเนาะพอแล้วก็คือเข้ามาเพื่อที่จะศึกษาวางไอเดียการเทรดกันเราไม่มีการเหมือนไม่ไม่เป็นการส่งสัญญาณอะไรเนาะเป็นแค่เคสมาเป็นกรณีศึกษาว่าเฮ้ยถ้ากราฟ อยู่ตรงนี้เราดูเราดูยังไงมีมีเป้าแนวต้านมาเป้าอ่าก็แนวรับอะไรประมาณอยู่ตรงไหนแล้วก็เป้าขึ้นหลักอยู่ตรงไหนอะไรประมาณนั้นแนว stop loss อะไรยังไงก็อธิบายไว้ให้หมดในคลิปแล้วเนาะก็ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านครับโอเคครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะมาดูแผนทองคำสำหรับวันพรุ่งนี้เนาะวันนี้วันวันอาทิตย์ที่สิบห้าธันวาคมสองห้าหกเจ็ดตอนนี้เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีเนาะมาวางไอเดียสำหรับแผนทองคำกันหน้างานกันหน่อยนึงขึ้นอยู่กับวันพรุ่งนี้นะว่าราคาเปิดจะเป็นยังไงไปดูแผนของเมื่อวันศุกร์ที่เราทำกันกันหน่อยเนาะก็ไอเดียที่ทำไว้ให้ก็คือเรามองถึงการเด้ง rebound เพื่ออะไรเพื่อลงต่อนะเด้ง rebound เพื่อลงต่อโดยที่ตอนตอนตอนที่ลงมาของเมื่อวันพฤหัส ตรงนี้เนาะก็คืออยู่ที่วันพฤหัสเนี่ยลงมาถึงทำ low อยู่แถวโซนโซนแนวรับโซนล่างแล้วก็สิบห้านาทีเนี่ยทำย่อยก low แล้วก็ breakout ขึ้นมาได้เป้าหมาย rebound เรามองตรงนี้นะประมาณสักสองหกเก้าเก้า สองเจ็ดศูนย์สามแต่ว่าตรงนี้มันมีเป้า ร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ของ time frame สิบห้า นาทีรอไว้อยู่ตรงนี้เนาะนี่เนี่ยมันเป็นเป้าเป้า เป้าสอง ร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ของ time frame สิบห้า นาทีที่สองอ่าสองหกเก้าสอง ซึ่งชนปุ๊บแล้วก็อะไรฮะแล้วก็ยืนไม่ได้เนาะสุดท้ายก็ไหลตัวไหลลงมาหลุดอะไรเอ่ยหลุด swing low ตรงนี้นี่หลุด swing low สองหกแปดสี่ ลงมามองลงต่อไปหา target โซนล่างที่ สองหกหกเก้า จนถึง สองหกเจ็ดสาม แต่ตอนที่มันลงมา สองหกหกเก้า สองหกเจ็ดสาม เนี่ยยังไม่ให้ยังไม่ให้ buy นะยังไม่ให้ buy ให้ไปรอ buy แถวๆโซนแนวรับตามแผนรอบเย็นก็คือตามแผนนี้นี่แผนนี้แผนรอบเย็นก็โอ้โหเกือบเกือบไปเหมือนกันนะคือมันลงมาจนถึงแนวนี้เนาะนี่เนี่ยแนวรับก็คือสองหกหกห้าจนถึงสองหกหกหนึ่งอ่าส่วนมันมันลงปุ๊บนี่แล้วก็ อ่ากลายเป็นว่าไอ้ทรง สองหกหกห้า สองหกหกหนึ่ง ตรงนี้เนี่ยเฮ้ยมันมันมันรับอยู่มันรับอยู่แป๊บหนึ่งมันรับอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็เกิดการ rebound เนี่ยทำ low ไว้ที่ สองหกหกสองจุดเก้าเก้า เนี่ยไอ้จังหวะสองหกหกห้าตรงนี้แหละใครที่ได้ของมานะหรือหรือใครที่เก็บมาตั้งแต่ไม้ตอนแผนรอบเย็นตรงตรงสองหกเจ็ดศูนย์ที่ที่บอกว่าตรงนี้มันมีสาม สามคลัสเตอร์ตรงนี้เนาะสอง สองหกเจ็ดศูนย์เนี่ยคือถ้ามีสองไม้มาตั้งแต่สองหกเจ็ดศูนย์กับสองหกหกห้าโซนนี้อ่ะมองถึงการเด้งก่อนหนึ่งเที่ยวแล้วว่ามันก็เด้งเบรกจุดหมุนตรงนี้ขึ้นมาเนาะแต่สุดท้ายก็เฮ้ยสิบห้านาทีเนี่ยมันเริ่มตึงโดยการขึ้นมาทำเป็น hidden ประมาณนี้โอ้โหพอเห็นแบบนี้ก็ยังไงก็ต้องเพ่นก่อนเนาะยังไงก็ต้องเพ่นก่อนแล้วก็ไปรอจะเข้าจังหวะใหม่ซึ่งไอ้จังหวะลงใหม่ก็คืออ่าตามแผนรอบเย็นรอบรอบถัดไปก็คือตรงตรงตามตรงนี้เลยกลายเป็นว่าหลุด swing low ตรงนี้ลงมาจริงๆก็อ่า คิดว่าถ้าถ้าติดกันก็ไม่ไม่น่าจะติดสูงนะไม่น่าจะติดสูงน่าจะติดกันแค่แถวแถวโซนนี้แหละสองหกห้าห้า สองหกห้าสี่แถวแถวโซนเนี้ยที่เป็นเป้าลงของชุดนี้คือพอเห็นสัญญาณของ hidden ชุดนี้ปุ๊บโอ้โหมองว่ายังไงก็น่าจะมี new low หลุดฐานล่างตรงนี้เนาะเด้งสุดท้ายก็มาจริงๆปัจจุบันหน้างานเนี่ยเราเห็นอะไรเอ่ยเราเห็นสัญญาณของ bullish divergence ซึ่งเป็นอะไรฮะเป็น double bull div แล้วอ่ะก็ลุ้น rebound ขึ้นมาแล้วกันในวันพรุ่งนี้เนาะไปดูข่าววันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้มีข่าวอะไรบ้างเออไปดูหน่อย ข่าววันพรุ่งนี้ สัปดาห์หน้า วันจันทร์เนาะวันที่ยี่สิบเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยว นี่สัปดาห์นี้ เออวันจันทร์ที่สิบหก ข่าวสามดาวของฝั่งฝั่งอเมริกาเนาะ มีไหม อ่ามีตัวเลข พี เอ็ม ไอ ฝ่ายฝ่าย อ่าฝ่ายจัดซื้อภาคการผลิตเนาะตอนสามทุ่มสี่สิบห้า พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตแล้วก็ภาคการบริการตัวเลขสองตัวเลยประกาศออกมาพร้อมกันโดยที่ข่าวของภาคการผลิตอ่าฝ่ายจัดซื้อภาคการผลิตเนี่ยตัวเลขที่คาดการออกมาอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดสี่ ซึ่งตัวเลขเดิมอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดเจ็ด อ่ะกลายเป็นว่าอะไรฮะกลายเป็นว่าเฮ้ยมัน มันน้อยน้อยน้อยกว่าเดิมแต่ว่าต้องดูว่าตัวเลขออกมาเนี่ยมันจะต่างกันจากจากที่คาดการไว้เยอะไหมซึ่งตัวเลขแบบนี้เนี่ยส่งผลเลยฮะส่งผลบวกต่อราคาทองคำเนาะอีกตัวเลขหนึ่งอาจากห้าสิบหกลงมาเป็นเหลือห้าสิบห้าก็ส่งผลบวกต่อราคาทองคำเช่นเดียวกันอ่าหลังเที่ยงคืนหลังเที่ยงคืนไม่มีก็มีข่าวเดียวเนาะตัว พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตแล้วก็ภาคการบริการตอนสามทุ่มสี่สิบห้าก็ค่อยเดี๋ยวมาว่ากันในวันพรุ่งนี้อ่าไปดูข้อมูลในเชิงกราฟราคาหน้างานกันตอนนี้เลยเนาะนี่ ไปดูในภาพใหญ่ก่อนอยู่คือพวกนี้เนี่ยต้องไปดูราคาเปิดอย่างเดียวเลยนะ ไปดูในภาพใหญ่ก่อนในภาพของ time frame week เนี่ยโอ้โห เป็นไรฮะแม่งทิ้งไส้บนเลยแบบเนี้ยแบบนี้คือไม่สวยเห็นไหมเนี่ยทิ้งไส้ทิ้งไส้บนเลย high สูงสุดอยู่ที่ สองเจ็ดสองหก แต่ว่าปิด low แถวๆสัก สองสี่ สองหกสี่แปด ซึ่งโอ้โหห่างกันห่างกันจาก swing high ลงมา swing low เนี่ย แปดสิบ เหรียญเห็นไหมโอ้โห แสดงว่าอะไรฮะ bearish มาแล้วเนี่ย bearish มาแล้วใน week ก็คือยังมองถึงการย่อพักตัวเนาะในในภาพของ time frame day เช่นเดียวกันอ่าเห็นอะไรเอ่ยเห็นอีกาตัวที่ สอง มาแล้ว เพราะนั้นวันพรุ่งนี้ถ้าลงต่อคือสัญญาณ bearish มันชัดเจนตั้งแต่ตั้งแต่วันพฤหัสเนาะเนี่ยที่เป็นแท่ง bearish engulfing ไอชุดนี้เรามองถึงการเด้ง แต่ว่าเด้งเนี่ยเรามองถึงครึ่งหนึ่งนะ แต่มันมาแค่อะไร มันมาแค่หัว พี พี ซ้ายเห็นไหมเนี่ยมันมาแค่หัว พี พี ซ้ายตรงนี้เองนี่เนี่ยปุ๊บแล้วก็ทิ้งตัวลงต่อด้วยแท่งแดงยาวว่า เดี๋ยวย้อนไปดูที่ week เนาะเพื่อจะดูว่า volatile ของตลาดของ week ที่ผ่านมาเนี่ยมันเล่นกันไปกี่เหรียญอ่า week ก่อนหน้าเนี่ยคือกรอบแคบมากเนาะประมาณสัก สี่สิบ กว่าเหรียญเองเนี่ยถ้าให้มีตัวเลข ซี พี ไอ นะอ่า week ที่ผ่านมาเล่นกันเท่าไหร่ฮะเก้าสิบเก้านะเก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า เหรียญโดยประมาณ โอ้เล่นกันเกือบร้อยเหรียญอ่าสำหรับ day day เนี่ยวันสัปดาห์ที่แล้ววันพฤหัสเล่นกันไปที่ ห้าสิบสอง เหรียญอ่ะวันศุกร์เล่นกันเท่าไหร่ วันศุกร์เล่นกันไป สี่สิบ สี่สิบเจ็ด เหรียญก็คือถ้าถ้าคนตาม volatile ของตลาดเนาะก็ นับ volatile ก็น่าจะน่าจะพอแก้งานได้นะเออน่าจะพอแก้งานได้ ตอนนี้คือแท่ง bearish มาแล้วเรียบร้อยลุ้นอะไรลุ้นลงขา C นะไอเดียเนี่ยตามมาตามที่มาตามไอเดียที่วางไว้ก็คือลงเป็นขา A ตรงนี้เด้งอะไรฮะขา B เพื่อลงแรงๆของขา C เพราะนั้นเต็มตัวเราเรากำลังจะเข้าสู่โหมดของขา C ขาลงแล้วนะ อ่าเข้าสู่โหมดของขา C ขาลงโดยนี้โดยมีเป้าหมายไกลๆอ่าเป้าหมายไกลๆ ก็คือจากช็อตตรงนี้ที่เป็นสัญญาณของ bearish div เนาะเป้าหมายอยู่ที่ประมาณสัก สอง สี่ แปด ห้า โดยประมาณ อีกแนวหนึ่งอีกแนวหนึ่งก็คือของชุดสวิงชุดนี้ถ้าหลุดฐานล่างตรงนี้เนี่ยเป้าหมายในการลงก็คือเท่าไหร่ สอง ห้า สี่ ห้า จนถึง สอง สี่ สาม สาม ข้างล่างเลยนะ อันนี้เป็นเป้าลงของ time frame day แล้วก็ time frame สี่ ชั่วโมงอ่ะสี่ชั่วโมงเป็นไง สี่ ชั่วโมงตอนนี้เนี่ยยังค้างการดีดหนึ่งเที่ยว ยังค้างการดีดหนึ่งเที่ยว แต่มีเงื่อนไขว่าอะไร ไม่ควรหลุด low ล่างตรงนี้เนี่ยสองหกหนึ่งสาม ตอนนี้ สี่ ชั่วโมงเนี่ยเห็นสัญญาณเหมือนเป็นสัญญาณของ hidden เนาะนี่สัญญาณของ hidden เนี่ยเพราะฉะนั้นมีการยังไงก็มีการค้างดีดของ time frame สี่ ชั่วโมงหนึ่งเที่ยวอยู่ที่ว่า สี่ ชั่วโมงจะดีดไปให้ประมาณเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าแรงๆเลยก็คือประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เหรียญนะ สี่สิบถึงห้าสิบ เหรียญโดยประมาณ ตอนนี้รูปแบบทรงคลื่นเราอยู่ตรงไหนนี่รูปแบบทรงคลื่นก็เรามองว่าไอ้นี่คือขา A ใช่ไหมไอ้นี่คือขา A B แล้วก็อะไรฮะ C จบอะไรเอ่ยจบ flat เนาะเป็นตระกูลของอ่า flat ตระกูลของ week B อันนี้คือเด้งของขา B ปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะกำลังอยู่ cycle ของขา C เรียบร้อยแล้ว อยู่ที่ว่าถ้าเด้ง rebound ขึ้นมาปุ๊บฟอร์มกรอบตรงนี้ได้ปุ๊บเตรียมตัวลงเป็น impulse ของขา สาม เอ็กซ์ เพื่อลงหาขา C สาม เอ็กซ์ of C ประมาณนี้อ่ะตอนนี้คือสัปดาห์วันพรุ่งนี้เนี่ยมองว่าจะมีการ rebound ขึ้นมาก่อน มันมีแนวรับที่เป็นอะไรที่เป็นแนว แนวโซน volume ของชุดตรงนี้เนาะเนี่ยของชุดตรงนี้ เนี่ยแนวรับจะอยู่แถวๆสัก สองหกสามแปด ซึ่ง แนวรับใกล้ๆที่เป็นเป็นขอบขอบซ้ายคือตรงนี้นี่ขอบซ้ายคือตรงนี้เนี่ยก็คือตรงนี้เลย สองหกสี่แปด สองหกสี่เก้าเนี่ยตรงนี้เนาะเนี่ยสองหกสี่ สองหกสี่แปด แล้วก็ขอบล่างก็คือตรงนี้เลยเนี่ยขอบล่างคือตรงนี้ สองหกสามแปด เพราะนั้นลุ้นกัน สองหกสามแปด สองหกสี่แปด ว่าจะเอาอยู่ไหมเนาะในวันในวันพรุ่งนี้อ่ะสี่ชั่วโมงก็ย่อ oversold ยก low เรียบร้อยแล้วอ่ะในส่วนของ time frame one hour ยังค้างการดีดหนึ่งเที่ยวของ time frame หนึ่งชั่วโมงมันมีคือมันลงมาจน oversold oversold ของรอบ อาร์ เอส ไอ เนาะนี่ oversold ของรอบ อาร์ เอส ไอ เนี่ยทั้งหมดมันเป็นการย่อ oversold ยก low แล้วก็ไอตอนที่ดีดลงมาไอตอนที่มันลงมารอบแรกตรงนี้เนี่ยไอตอนที่มันดีด rebound ขึ้นไปเนี่ยเฮ้ยมันลงไปแตะ overbought นะ แล้วก็สุดท้ายก็ปุ๊บทิ้งตัวลงมาเพราะฉะนั้นถ้าเราอนุมานว่าไอชุดนี้เนี่ยมันขึ้นมาแตะ overbought นะในเป้าหมายของ time frame หนึ่งชั่วโมงเป้าหมายในการลงของเขาจะอยู่ที่ นี่วัด project จากตรงนี้แล้วก็ลงมาตรงนี้เป้าหมายของเขาจะอยู่ที่ประมาณสัก สองหกสี่ หนึ่งจุดเก้า อ่ะตีเป็นตัวเลข exactly ให้ สองหกสองเจ็ดสองหกจุดหนึ่งสี่ นี่จุดหนึ่งสี่ อ่า low ตรงนี้คือ สองหกเจ็ดห้าจุดหนึ่งสอง นะแล้วก็ high ตรงนี้ สองหกเก้าสองจุดหกแปด นี่จุดหกแปด เนี่ยเป้าหมายในการลงคือ สองหกสี่หนึ่งจุดหกหก อ่ะ mark โซนไว้ก่อน สองหกสี่หนึ่งจุดหกหก อันนี้คือเป้าลง zigzag ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ one hour อ่า one hour แต่เท่าที่เห็นตอนนี้คือเห็นไหมเราจะกลายเป็นว่าเฮ้ยถ้าตอนนี้กำลังจะเป็น downtrend เพราะฉะนั้นถ้าดีด rebound ขึ้นมาเนี่ยฟึบแถวๆอาจจะเผลอๆมาก็คือมาแถวหัว พี พี โซนนี้นะก็ขึ้นมาปุ๊บ overbought ทำ hidden แบบนี้ปุ๊บนี่ทำ hidden ปุ๊บเตรียมตัวอะไรฮะเตรียมตัวทิ้งตัวลงลงต่อนะนะเตรียมตัวทิ้งตัวลงต่อนั้นตตอนนี้ time frame หนึ่งชั่วโมงก็เป็น sideway down นะเป็น sideway down สิบห้านาทีนี่สิบห้านาที สิบห้านาทีเนี่ยโอ้โหเล่นคือตอนนี้มองว่ามันเล่นกับสิบห้านาทีนะ สิบห้านาทีหรือสามสิบนี่แหละเออแต่ว่าถ้าเรามองเป็น correlation กันกับหนึ่งชั่วโมงก็คือสิบห้านาทีต้นรอบของสิบห้านาทีคือชุดนี้นี่ตรงนี้เนาะ นี่เห็นไหมมันคือสัญญาณของ bearish div แล้วก็หลุดปุ๊บแล้วก็อะไรฮะกลายเป็นว่าลงยาวแล้วก็ย่อเสร็จปุ๊บหนึ่งเที่ยวตรงนี้นะย่อเสร็จหนึ่งเที่ยวจิ้ม ไอ ใส่ oversold ยก low ดีดขึ้นไปจน overbought ปุ๊บนี่เห็นไหมเป็นงาน overbought ไม่ผ่าน high สุดท้ายลงวูบลงมาเนี่ยไอ้นี่คืออะไรฮะหัวขาลงของชุดต้นรอบ นี่คือหัวขาลงของชุดต้นรอบนี่แหละแล้วก็วัดจากตรงนี้ลงมา อ่าแล้วก็ตรงนี้มันมี swing swing low ที่มันอะไรฮะที่มันหลุด low ตรงนี้ลงมาเราเราวัดเป็นเป้าลงของ bear div ของห้านาทีก็ได้อ่ะไปดูต้นรอบก่อนต้นรอบของ time frame สิบห้านาทีก่อนเป้าหมายตอนนี้คือลงมาถึงนี่เห็นไหม มันมีเป้าหมายโอ้โหสองหกแปดห้าจุดสี่อยู่ที่สองหกสี่หนึ่งโดยประมาณ ตอนนี้ลงมาจากชุดนี้นี่ฟึบฟึบวูบลงมาเห็นไหมลงมาจนเลยฮะลงมาจนเป้าโซนสุดซอย แล้วก็มีการดีดขึ้นมาฟึบแล้วก็สุดท้ายก็วูบลงมาได้ เพราะนั้นตรงนี้เราเรามองเป็นอะไรฮะเรามองเป็นชุดขู่นะ อ่าเรามองเป็นชุดขู่อ่ะตะไว้ก่อนอ่ะชุดขู่อยู่ตรงไหนมันมีสอง scenario ก็คือเราวัดจากอะไรฮะจาก swing low ซ้ายมือตรงนี้ ถ้าว่าจากสวิงซ้ายหรือซ้ายมือเนี่ยเห็นไหมมันจะหลุด สองหกจุดแปด ลงมา แต่ถ้าเราวัดจากจุดที่มันลงมาชุดขู่ตรงนี้เนี่ยนี่ตรงนี้เนาะ นี่มันจะได้ว่าเฮ้ยมันลงมาจนอะไรฮะมันลงมาถึง สองหกเอ็ดจุดแปด ของชุดขู่เรียบร้อยแล้วนี่อ่ะอยู่ที่พรุ่งนี้เลยนะราคาเปิดนะเนี่ย สองหกแปดแปดจุดห้าหกอ่ะ high high ตรงนี้คือ สองหกเก้าสองจุดหกแปด สองหกเก้าสองจุดหกแปด นี่ low low ตรงนี้คือ สองหกเจ็ดห้าจุดหนึ่งสอง สองหกเจ็ดห้าจุดหนึ่งสอง เพราะนั้นเป้าลงอยู่ที่เท่าไหร่สองหกสี่หก สองหกสี่หกกับสองหกสี่หนึ่งเนี่ยมัน cluster กันพอดีเห็นไหม ผมจะใช้สองหกสี่หกตรงนี้แหละ อ่าสองหกสี่หก ทวนๆแล้วกันเนาะ สองหกสี่หกจนถึงสองหกสี่สอง เป็นแนวรับของวันพรุ่งนี้ เพราะเรามองว่ามันลงมาถึงอะไรฮะเป้าลงชุดขู่นะชุดขู่ สองหกเอ็ดจุดแปด แต่ว่าอันนี้เป็นเป็นชุดของ bearish di ทีนี้ไปดูของชุดต้นรอบของสิบห้านาทีตรงนี้นะ ปุ๊บ ดีดปักแล้วก็ทิ้งตัวลงมานี่เราวัดเป้าลงตรงนี้เลยลงมานี่เป้าลงนี้นะ เห็นไหม ลงมาที่ตอนนี้คือลงมาที่อะไรฮะโอ้โหลงมาโซนสุญญากาศ นี่ อ่า สิบห้านาทีเนี่ยตอนนี้คือหลุด สองหกเอ็ดจุดแปด ที่ สองหกเจ็ดศูนย์ ตรงนี้มาแล้วแล้วก็ลงมาตรงนี้นี่กลับมาลงมาตรงนี้เนาะเป้าหมายถัดไปก็คือที่ สองหกสามแปด เพราะนั้น สองหกสามแปด พวกนี้สำคัญนะ สองหกสามแปด สองหกสี่หก สองหกสี่แปดโซนเอ้ยสอง สองหกสามแปด สองหกสี่สอง สองหกสี่หก โอ้โหตัวเลขตรงนี้ต้องจำนะว่ามันมีลุ้นที่จะ rebound ให้เห็นหนึ่งเที่ยวแต่ถ้าหลุด สองหกสามแปด ลงมาหรือเราเราดูที่ swing low ซ้ายตรงนี้เนี่ยหลุด low ซ้ายตรงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยหลุด สองหกสามสี่ สองหกสามสี่จุดหกเก้า ตรงนี้ลงมาโหแม่งไม่สวยละ ไม่สวยละมันจะกลายเป็นแท่งแดงยาวลงมาอีกนะนั้นลุ้นวันพรุ่งนี้ตอนเช้าประมาณนี้อ่าส่วนเราเห็นอะไรเราเห็นตรงนี้เราเห็นสัญญาณของอะไรฮะ เราเห็นสัญญาณของ bullish di ที่เป็น double bull di เนี่ยไปย้อนไปดูที่ อ่าย้อนไปดูอ่าเดี๋ยวก่อนก่อนย้อนไปดู เราดูที่หนึ่งอ่าสิบห้านาทีก็คือตรงนี้หัวขาลงเนาะลงมาชึบ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะนี่เนี่ยสิบห้านาทีลงมานี่ไม่ได้แตะ oversold นะฟืดแล้วก็วูบลงมานั้นไอ้ตรงเนี้ยเรามอง target ถัดไปลองดูนะ อ่ามันเหมือนเป็น cycle ใหม่ cycle ใหม่ของฝั่งขาลงตรงนี้ทั้งหมดยังไม่ได้ขึ้นมาแตะ overbought ของรอบ อาร์ เอส ไอ เลยเห็นไหม อ่ะถ้าเราวัดตรงนี้ปุ๊บเป้าหมายนู่นเลย สุดซอยมันจะอยู่แถวๆสัก สองหกสามห้า ซึ่งเราใช้เป็นแนว stop loss ได้เลย นี่ stop loss พอดี อ่ะโอเค กรอบกรอบประมาณนี้ก่อน กรอบประมาณนี้ก่อน ส่วนเมื่อกี้ย้อนกลับไปดูที่ time frame หนึ่งชั่วโมงนิดนึง นี่ย้อนไปดูที่ time frame หนึ่งชั่วโมง อ่า low สุดท้ายคือมันทำ low ตรงนี้แท่งนี้ เพราะฉะนั้นการกลับตัวต้องกลับมายืนเหนือตรงนี้ให้ได้เพื่อจะเป็นสัญญาณของ engulfing ขึ้นมาตรงนี้เนาะ เป็นสัญญาณกลับตัวขึ้น high คือ สองหกห้าสามจุดสี่เจ็ด สองหกห้าสามจุดสี่เจ็ด นี่ เบรกตรงนี้ขึ้นไปได้มองถึงการ rebound กลับขึ้นมา เห็นเห็นแดงยาวใช่ไหมเห็นแดงยาวใช่ไหมเพราะนั้นไอ้แดงยาวตรงนี้แหละ ยังไงก็คือแนวต้าน นี่ไอ้แดงยาวนี้เนี่ยเนี่ยสองหกห้าเก้า สองหกหกศูนย์ ผมใช้ผมใช้เป็น สองหกหกศูนย์ เลยแล้วกันเนาะ สองหกหกศูนย์ ยังไงตรงเนี้ยคือแนวต้านแน่นอน สองหกหกศูนย์ นะวางโซนไว้ก่อน สองหกหกศูนย์ จนถึง สองหกหกสี่ นี่ เป็นแนวต้านของวันพรุ่งนี้ โดยที่ต้องไม่เบรกอะไร ต้องไม่ break swing high ตรงนี้ ที่เป็นแดงยาวตรงนี้ลงมาเนาะ แดงยาวคือตรงนั้นแหละ สองหกเจ็ดสาม ของเมื่อวันศุกร์อะไร สองหกเจ็ดสองจุดเก้าหนึ่ง สองหก อ่ะผมใช้เป็น สองหกเจ็ดสาม เลยแล้วกันทวนๆ อ่ะประมาณนี้ กรอบวันพรุ่งนี้ อ่ะใช้กรอบนี้ได้เลยช่วงช่วงช่วงรอบกลางวันเนาะ อ่าคิดว่าไม่น่าจะไม่น่าจะหนีจากนี้ไปมากเท่าไหร่ แล้วก็ volatile ของตลาดจาก low ไป high เนี่ยก็คือรอบกลางวันก็คือเราใช้ประมาณสัก ยี่สิบ ยี่สิบ เหรียญ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เหรียญไปก่อน โดยประมาณ อ่ะแล้วก็ค่อยมาว่ากันในแผนในไลฟ์กันในช่วงเย็นกันอีกทีหนึ่งเนาะอย่างน้อยยังอย่างน้อยตอนนี้คือมันค้างการดีด overbought ของ time frame หนึ่งชั่วโมงหนึ่งเที่ยว ส่วนถ้ามันดีด rebound ขึ้นมาปุ๊บแล้วก็มาถึงตรงนี้แล้ว แต่เรายังไม่ยังไม่เห็นการ overbought นะ ก็ยังถือต่อไปได้จนกว่า เอช วัน จะ overbought โอเคอ่ะแผนวันพรุ่งนี้วันที่ สิบหก สิบหก อ่ะนี่เนาะแผนทองคำรอบกลางวันนะวันพรุ่งนี้อ่ะแล้วก็ไม่ใช่ย่อ buy ที่แนวรับนะเราเราจะเล่นเราจะเล่นเด้ง sell ที่แนวต้านอ่านี่เพราะมันเป็นเทรนขาลงมาแล้วเนาะเนี่ยเด้ง sell ที่แนวต้านของ สิบห้า นาทีอ่าแนว stop loss อยู่นี่ ก็ต้องไปดูเลยนะว่าเด้ง เอช วัน overbought อย่างถ้ายังไม่เด้ง เอช วัน overbought ก็ถือต่อไปได้เรื่อยๆ นี่อันนี้จุดหมุนฝั่งขึ้นเนาะ อ่าอันนี้เช็ค bull di สิบห้า นาทีอ่าอันนี้ตัวนี้เป็นเป้าลงสาม cluster นะตามที่ตามที่วัดให้ดูเมื่อกี้เนาะ อ่ะอันนี้เป็นจุดยอมนะจริงๆจุดสองห้าสาม สองสามห้าเนี่ยเป็นแนวรับสำคัญด้วยนั้นแนวรับชุดขู่สิบห้านาทีตรงนี้นะอ่าแล้วก็เช็คเช็ค bull di เอ็ม สิบห้า ประมาณนี้ โอเคฮะอ่ะกรอบตรงนี้พวกนี้ประมาณนี้แนวรับสำคัญก็คือแถวๆโซนนี้แหละอ่ะลุ้นลุ้นดีด rebound ขึ้นไปหนึ่งเที่ยวอย่างน้อยก็มองขึ้นมาหาสองหกหกศูนย์จนถึงสองหกหกสี่ได้ประมาณซึ่งถ้าขึ้นมาชุดนี้แล้วเบรกตรงนี้ขึ้นไปได้หมายความว่าอะไรหมายความว่าเกิดหัวขาขึ้น bull di เรียบร้อยเพราะนั้นมองเด้งขึ้นไปต่อนะโอเคกรอบพวกนี้ประมาณนี้ฮะขอให้โชคดีครับทุกท่านสวัสดีครับ